นี่เห็นไหมครับเราก็จะได้ขวดโหลที่มีน้ำร้อนอยู่ข้างในนะแล้วเขย่าเขย่า โอ้โหร้อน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 แปลว่าถ้วยของเราสะอาดแล้วนะฮะเราก็จะเทน้ำร้อนเนี้ยออกต้องระวังนะทุกคนอ้าว น้ำร้อนน้ำร้อนดูดิมือแดงแล้วอะดูดิ สวัสดีครับทุกคนแล้วก็มาพบกับแบงค์นะครับในช่อง Bankky Kitipat นะครับเพราะวันนี้ก็เป็นช่วงของโควิดนะฮะก็จะออกไปไหนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็เลยหากิจกรรมทำสิ่งที่วันนี้เราจะทำนั่นก็คือ Umeshu ครับแล้วก็การทำ Umeshu ของเรานะครับวันนี้เนี่ยเราก็ได้สั่งมาจากเจ้าเจ้าหนึ่งนะครับเขาไม่ได้จ่ายตังค์นะเราจึงไม่รีวิวชื่อสินค้าให้เขานะครับจะเป็นเม็ดบ๊วยที่เขาเอามาให้นะในชุดของเขานะเขาก็จะมีพวกใบว่าทำยังไงนะครับแล้วก็จะมีพวกเป็นตัวผ้าครับเป็นไม้นะครับมีตัวโหลมาให้เลยนะครับเราต้องนำบ๊วยเนี่ยไปล้างก่อนแกะไอหัวดำๆของมันออกเพื่อจะให้มันไม่เน่ากินได้อย่างสบายใจนะครับก็เริ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะเริ่มจากการแกะซองบ๊วยก่อน อุ้ยตกเร็วตกว่าอ๋อไม่ตกจริงๆเราสั่งจากเขาเนี่ยมาหลายวันแล้วนะครับบางลูก ช้ำเล็กน้อยนะครับจะทำเป็นสองแบบแบบหนึ่งก็คือสุกเลยนะถ้าบ๊วยสุกเนี่ยมันจะเป็นสีออกเหลืองๆงี้ ยังไม่สุกมันจะออกเขียวๆแบบนี้บ๊วยที่สุกกับบ๊วยไม่สุกก็จะแตกต่างกันออกไปนะวันนี้เราก็อยากจะกินบ๊วยที่แบบมีสองรสชาติครับเราก็จะกินแบบสุกและไม่สุกนะครับโอเคนี่แบงค์ก็แกะบ๊วยออกมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงไปเลย ใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไป อุ้ยเชี่ยตกอุ้ย ของตก แต่เราไม่ต้องแช่บ๊วยนานมากนะเพราะถ้าเกิดแช่บ๊วยไว้นานมากเนี่ยเดี๋ยวบ๊วยอ่ะมันจะอมน้ำนะครับเราก็ล้างเพื่อให้แบบเศษสิ่งสกปรกเนี่ยออกไปจากบ๊วยนะครับเหมือนเราไม่ต้องมานั่งเอาดำๆออกแล้วนะเหมือนเขาออกไปให้แล้วอะบางลูกอะดู นี่คือบ๊วยนะครับ ก็จะล้างก็จะช้ำหน่อยนะเพราะว่าไอ้ชุดนี้เราออกมาจากตู้เย็นนะครับอีกชุดหนึ่งที่เป็นเหลืองๆแบบนี้เนี่ยเราวางไว้ข้างนอกเพราะเราตั้งใจให้มันจะเป็นสีเหลืองเลยนะครับให้มันสุกนะครับมันจะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติที่หวานนะครับก็ในระหว่างที่เราแช่บ๊วยนะครับแล้วเราก็จะต้องทำความสะอาดโหลนะเขาบอกให้ใช้น้ำร้อนนะจะเอามาลวกโหลนะครับและแบงก์ก็เลือกที่ใช้เป็นโหลแก้วฝาแก้วนะคือโหลแก้วฝาแก้วข้อดีเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นพลาสติกอะด้วยความที่มันเป็นแอลกอฮอล์อะเวลาเราใส่เข้าไปแช่นานๆนะสีอ่ะมันจะตกลงไปในน้ำบ๊วยแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นพวกแก้วอะไรแบบเนี้ยสีอ่ะมันจะไม่ตกลงไปในน้ำบ๊วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นความสะอาดอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้ดื่มอย่างสดชื่นสดชื่นจริงๆนะฮะอันนี้บ๊วยนะอ่ะเราก็เอาไอ้เนี่ยจิ้มเข้าไปปุ๊บแล้วก็ดันออกมานี่ดำๆก็จะหลุดออกมานะเห็นไหมแล้วก็จะเขี่ยวไปเรื่อยๆทีละอันทีละอันนะเรามีเวลาไม่ต้องรีบนะ อุ้ยเชี่ยบ๊วยมันเป็นรูเลยอ่ะ นี่ นี่ถ้าเกิดมันสุกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จิ้มเบาๆพวกก็ออกเลย เสร็จแล้วและนี่ก็คือบ๊วยที่แบงค์แกะเรียบร้อยนะครับ เราอะจำเป็นที่จะต้องปล่อยบ๊วยพวกเนี้ยให้แห้งสนิทนะครับ เวลาถ้าเกิดเราเอาไปดองเนี่ยถ้ามันมีน้ำอ่ะบ๊วยอาจจะเกิดการเน่าเสียได้นะเราอาจจะใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าเราอาจจะตากไว้จนมันแห้งนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันจะต้องอยู่ในขวดโหลเนี่ยนานแสนนานเลยนะฮะ มาล้างขวดโหลครับผมไม่ให้มันสะอาดนะครับ อุ้ยอุ้ย นี่ร้อนเทเข้าไป ลวก จนรู้สึกว่าหนักพอดีนะฮะเพราะว่าแรงจะไม่มีแรงถือ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้มันเนี่ยได้ฆ่าเชื้อโรคนะภายในนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ขวดโหลที่มีน้ำร้อนอยู่ข้างในนะแล้วเขย่าเขย่า โอ้โหร้อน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 โอเคอ่ะเราไม่ควรจะทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีแรงอัดแปลว่าถ้วยของเราสะอาดแล้วนะฮะเราก็จะเทน้ำร้อนเนี้ยออกต้องระวังนะทุกคนอ้าว น้ำร้อนน้ำร้อนดูดิมือแดงแล้วอะดูดิ ขวดร้อนมาก ร้อนมากร้อนมากเชื้อโรคก็อยู่ไม่ได้หรอกผมยังอยู่ไม่ได้เลยจะตายมันจะระเบิดบึ๊บบึ๊บน้ำร้อนโอเคเราใช้ผ้าเนี่ยเช็ดขวดโหลให้แห้งนะครับ very good โอเค number one อย่างเงี้ยเช็ดเข้าไป น้ำร้อนอ่ะผมจะปล่อยให้มัน cool down นะครับ พอดีเลยและตอนนี้บ๊วยของเรา ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดบ๊วยชุดที่สองก่อนนะครับจะได้แบบไปทำกันเลยทีเดียวนะครับมันจะได้มีบ๊วยเลยสองชุดนะครับ แต่จะบอกว่าบ๊วยอ่ะที่ดมมานะ ถ้าบ๊วยมันสุกอ่ะมันหอมมากเลยทุกผู้ชม โอเคและที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้บ๊วยมาสองอันก็คือบ๊วยที่เป็นสีเหลืองอารามอย่างนี้นี่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะเป็นสีเขียวแบบ ดูดิดูดิเอามาย้อนก่อนอุเมะจริงๆอ่ะเราบ๊วยภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า Umeshu นะครับก็อุเมะแปลว่าบ๊วยชูก็ไม่รู้นะฮะ Umeshu เหล้าบ๊วยจำแค่นี้พอนะแต่ไม่สนับสนุนให้ใครดื่มเหล้านะฮะจำเป็นต้องมีน้ำตาลกรวดนะครับน้ำตาลกรวดที่เป็นแบบ เป็นก้อนอ่ะเป็น rock sugar ครับไม่ใช่แบบแอะอย่างนี้นะน้ำร้อนเย่นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่น้ำตาลก้อนใหญ่ๆอย่างนี้นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าให้ความหวานมันค่อยๆออกมานะครับตัวบ๊วยเนี่ยดูดซับน้ำตาลแล้วก็ตัวเหล้าเนี่ยดูดซับน้ำตาลจะได้อยู่ได้นานด้วยแล้วก็เกิดความหอมหวานด้วยนะครับบ๊วยแบบสีเขียวอ่ะเราตั้งใจทำเป็นแบบตัวเปรี้ยวๆหน่อยเนาะบางคนก็บอกว่าจะให้แบบใส่ไปทั้งลูกเลยก็ได้แต่ว่าบางคนก็บอกว่าให้จิ้มนะเราก็จะจิ้มสีเขียวสีเหลืองเราจะไม่จิ้มเพราะว่ามันจะหวานอยู่แล้วของมันเองนะเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ยาวๆหนึ่งปีแล้วก็มากินมันอร่อยมากเขาบอกว่าให้จิ้มเป็นรูจิ้มไปเลยจิ้มนี่ระวังทะลุเข้ามือนะ จิ้ม นี่เห็นไหมเห็นรูไหมนี่เราจิ้มแบบนี้เราก็จะใส่ลงไปในขวดโหลอันนี้ ดึงแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ คนญี่ปุ่นเขาก็จะชอบกินเหล้าบ๊วยนะ เวลาแบบเขาไปแบบทำกิจกรรมอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอาเหล้าบ๊วยไปกินด้วยเป็นวัฒนธรรมของเขานะ ไม่ได้ดื่มให้เมานะ ดื่มให้แบบเหมือนแบบซึมซับรสชาติเขาว่าอย่างนี้นะแสดงว่าเนื้อเยอะอุ้ยน้ำบ๊วยออกมา เปรี้ยว แต่หอมมาก น้ำบ๊วยออกมาแล้ว นี่คนไม่ต้องอีนะ กินเองก็เลยดูดนิ้วได้แล้วก็ล้างแล้วนะ อุ้ยเชี่ยบ๊วยออกมาแล้ว ปิ้นเลย ปิ้นเลย แต่ว่าถ้าเรามีบ้านที่ญี่ปุ่นแล้วเราปลูกบ๊วยไว้เราก็ไปวิ่งเก็บแล้วก็มานั่งทำมันก็น่าจะสนุกสนานเฮฮาดีเนาะอุ้ย ออกมาเยอะเลยอะชิมกัน โอ้ยอร่อยเปรี้ยว นี้น่าจะบ๊วยโลหนึ่งน้ำตาลเนี่ยน่าจะประมาณห้าร้อยกรัม แต่เราก็ต้องมีความอดทนสูงเหมือนกันนะ ที่เรามานั่งจิ้มบ๊วยแบบนี้ได้ จริงๆอะไอเดียเลยอะคือเราจำเป็นต้องใส่น้ำตาลอะเพื่อสลับกับบ๊วย นี่เห็นไหมน้ำตาลส่วนหนึ่งบ๊วยส่วนหนึ่งเราก็จะค่อยๆใส่สลับกับน้ำตาลกับบ๊วยสลับกันแบบนี้ไป เพื่อไม่ให้น้ำตาลของมันเองอะนอนก้น เพื่อทำให้มันอยู่ได้ครอบคลุมบ๊วยทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าก็ อย่าทานนะ เราไม่สนับสนุนให้คนทานเหล้าทานแอลกอฮอล์นี่คือทำให้ดูเป็นกรณีศึกษาเผื่อใครแบบสนใจชอบแบบในวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาลองนั่งทำได้ว่างๆ คือบางคนก็บอกว่าให้ดองไว้ปีนึง บางคนก็บอกว่าสามเดือนก็มาคนทีนะ แต่ว่าผมว่าผมจะดองไว้ปีนึง ผมน่าจะอดทนไหว เปรี้ยวก็จิ้มเกลือ หวานก็จิ้มเกลือ ถ้าไม่มีเกลือก็ไม่ต้องจิ้ม น้ำร้อน นี่เราก็ต้องจิ้ม แล้วก็ใส่ลงไปสลับกับเท น้ำตาลนะ เฮ้ย มันวีรบุรุษดักซิ่งปะเนี่ย มันดีนะ อันนี้ก็เพลินดีอ่ะ เหมือนเก็บกดแล้วแบบ หืม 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 จิ้มเข้าไป สิ่งที่สำคัญต่อมาที่เราจะเป็นต้องรู้เลยว่า น้ำที่เราจะใช้ดองดองบ๊วย Umeshu อันนี้ล่ะ คืออะไรนะ น้ำตาลใส่ไปหมด เราก็เลยได้ คนนี้มาหนึ่งขวด แล้วขออนุญาตปิดนะฮะเมื่อกี้มันก็ผิดนี่หนึ่งอันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของญี่ปุ่นเลยนะ เราจะมาชิมกันว่าเราถ้าเปรี้ยวๆเราควรจะเหมาะอันไหนดี ก็เลยลองได้ อ่าอาราโซ กลิ่นแรงมาก เราจะเริ่มที่อันนี้ดีกว่าของเกาหลีนะครับ อันเราใช้อันนี้ใส่กับขวดนี้ เราก็เทลงไปเลย เทเข้าไป เทให้ทั่วๆนะ ค่อยๆเทไม่ต้องรีบ นี่เทให้ท่วมเลย ประมาณนี้ ปึ๊บน่าจะพอมีอย่าชมว่าโต๊ะน่ารักอย่าแซวโต๊ะหนู นี่แล้วก็ปิดลงมา เอ๊ะเขย่าเพื่อเกลี่ยน้ำตาลกรวดให้มันแบบอยู่ได้โดยรอบนะครับนี่นี่ ข้างบนมันไม่มีไงเรายังไม่ต้องเทให้มีข้างบนด้วยโอ้ดูสิดูสิกลิ่น รุนแรงเหลือเกิน และแล้ว Umeshu ขวดแรกของน้องแบงก์ก็เสร็จแล้วดูสิ นี่ บางจุดน้ำตาลไม่โดนบ๊วย <laughs> โอ้เพิ่งเริ่มทำไม่เก่งขนาดนั้นนี่เห็นไหมนี่คือ Umeshu กระปุกแรกในชีวิตของผม พออันนี้เป็นบ๊วยสีเหลืองใช่ไหมที่เราจะทำกันเราไม่จำเป็นต้องจิ้มและเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย ผมบ๊วย นี่เพราะว่ามัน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 สุกแล้วนะอันเนี้ยก็จะแบบรสชาติก็จะค่อนข้างดีนี่ก็ใส่สลับไป นี่เนี่ยน้ำตาลจะทั่วถึงอันเนี้ย นี่ ตาลสลับ เอ๊ อ่ะและเราก็จะใช้ของญี่ปุ่นที่เราซื้อมา เทเข้าไป เทไปเลยอย่าไปกลัว เด็กอายุสิบแปดห้ามทำตามนะครับอันนี้ไม่ดีอันนี้ผมทำไปกินเองของผมนะครับแล้วนะ อันแล้วเราก็ทำเหล้าบ๊วยเสร็จแล้วจำนวนสองกระปุกนี่ของเราแล้วถึงตอนนี้ก็คือถึงถึงตอนที่สำคัญที่เราต้องรู้ไว้เลยก็คือเขาไม่ชอบแสงและไม่ชอบอากาศร้อนเราจะเอาเจ้าสองขวดเนี้ยมาห่อนะครับแต่เขาว่าจริงๆมันต้องแบบมีการเปิดเขย่าด้วยนะแต่ว่าอันนี้เราก็จะมันต้องคนอะแต่เราไม่มีที่คนเราก็เลยเอาเขย่า เขย่าเอานะโอเคที่ร้านนี้ที่เราสั่งมาเขาก็มีถุงมาให้ด้วยนะเป็นถุงแบบนี้ก็จะสามารถกันแสงได้ก็แบงค์จะหยิบออกมาทำทุกๆ หนึ่งถึงสอง วันนะจะเอามาคนมาอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพอน้ำตาลละลายน้ำตาลกรวดละลายหมดแล้วปุ๊บเราก็จะปิดยาวหนึ่งปีนะเราตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งปีแล้วก็ม้วนลงมา ม้วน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 ลงมาปึ้ง แล้วก็เอาอันนี้มาพันแบบนี้ พันแบบนี้ แล้วก็ผูกก่อนหนึ่งที่ปึ๊บนี่ แล้วเราก็ผูกโบให้กับน้องเขานี่ แล้วมันมันไม่เอียงอะทำไมของเขาดูเอียงอะ ประมาณนี้และนี่ก็คือที่น้องแบงค์ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำอีกคนหนึ่งกันทำเหมือนกันเลย ใส่น้องเข้าไป เป็นอันเสร็จแล้วเหล้าบ๊วยของน้องแบงค์สองอันนี้ ในเมื่อเราทำเหล้าบ๊วยเสร็จทั้งสองอันแล้วอย่างนี้ใช่ป่ะ มันก็จะขาดไม่ได้เลยถ้าเราจะไม่ได้ชิม เฮ้ย ทำไมในตู้เย็นเราอ่ะถึงมีแก้วใส่น้ำแข็งแช่อยู่นะ แปลกใจมากๆ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย อันนี้ขวดอะไรนะ ต้องลองชิมดู ดู เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก อย่าหาทำ นี่ อร่อย ก็สรุปแล้ว ถ้าอยากกินซื้อเอา ซื้อเอา เร็ว ง่าย โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าอย่างนั้น มีคลิปต่อไปอะไรก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับน้องแบงค์ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ น้องแบงค์ก็จะพาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอาจจะเป็นแบบถ้าโควิดดีแล้วอะตั้งเป้าไว้ทำ outdoor แต่ว่าตอนเนี้ยทำ indoor ไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ